สอนทำซอสเทริยากิหน่อยค่ะ ได้ค่ะเราก็มาเริ่มจากการเตรียมสะโพกไก่ก่อนนะคะ อันนี้ 1 ชิ้นประมาณ 250 กรัมนะคะทำการโรยเกลือพริกไทยแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ไว้ทั้ง2ด้านเลยนะคะคุณพี่อีกกระปุกโรยแป้งอเนกประสงค์นี่ฉันว่ามันสะดวกมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาถึงขั้นตอนการเตรียมซอสกันค่ะดิฉันจะใช้โชยุ2ช้อนโต๊ะนะคะนี่เทลงไปแบบนี้ยี่ห้อไหนก็ได้ที่ท่านมีนะคะเค็มมากเค็มน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมิรินเพิ่มความหวานนะคะ2ช้อนโต๊ะและก็จะเป็นสาเกทำอาหารนะคะ ดับคาวไก่2ช้อนโต๊ะเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไปประมาณนี้แหละค่ะ2ช้อนชาและส่วนเหลืองๆนี้ถามกันทุกคลิปเลย
และ
อันนี้เป็นขิงขูดนะคะ ทุกคนขิงขูดสำเร็จรูป ถ้าบ้านไหนไม่มีก็ไปหาขูดเอาเองนะคะคุณพี่มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยทำการโคเลให้เข้ากันจากนั้นนี่พอยสำคัญเลยนะ มันจะทำให้สีของซอสสวยขึ้นก็คือใส่น้ำมันหอยไปนิดนึงนะคะ เนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะนี่เลยค่ะซอสเราง่ายไหมง่ายเนาะหลับตาทำก็ได้นะคะ
นี้
แต่ว่าไฟอาจจะดาดมือ ตั้งกระทะให้ไฟร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะสะโพกไก่ให้เอาด้านหนังลงก่อนนะคะ ทุกคนจี่ด้านหนังให้มันแบบกรอบๆก่อนนะคะ ถึงจะพลิกมาด้านนี้อีกด้านหนึ่งนั่นแหละหลังจากที่เราพลิกไก่มาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ
แหละ
ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อที่จะ steam น้องให้มันสุกนะคะทุกคนฝา
ปิด
steam ไว้สัก3นาทีนะคะ แล้วก็เปิดฝามาเพื่อเติมซอสอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ก่อนที่ป้าๆจะเติมซอสลงไปเนี่ยให้สังเกตกระทะก่อนนะคะ ว่ากระทะแห้งหรือยังถ้ายังมีน้ำอยู่ให้ steam ต่อจนกว่ากระทะจะแห้งถึงจะเติมซอสลงไปได้เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ น้ำที่มันคงเหลืออยู่ในกระทะเนี่ยมันจะทำให้ไปเจือจางน้ำซอสเรามันจะทำให้มันจืดนะคะ ทุกคนค่ะพลิกไก่เอาด้านหนังลงนะคะ แล้วก็ปิดฝา steam ต่ออีก3นาทีคอมเมนต์ท่านหนึ่งถามว่าทำไมมือสวยจังเลยคะล้างจานเองหรือเปล่าเอาก็ต้องมีล้างจานเองบ้างละค่ะแต่ส่วนใหญ่ใช้เครื่องล้างจานนะคะส่วนเครื่องล้างจานนั้น
ส่วน
import มาจากญี่ปุ่นนะคะ มี รูปร่างคล้ายมนุษย์นะคะ ทุกคนค่ะบ่นเก่งมาก เครื่องล้างจานตัวนี้นะคะ จะชอบบ่นเรื่องวัตถุดิบอาหารนะคะ ต้องเป็นของสดเท่านั้นนะถึงจะทานได้นะคะเครื่องล้างจานรับประทานอาหารได้ด้วยนะคะ คือไมค์ก็ล้างจานปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณสามีล้างนะคะ อีกเครื่องล้างจานอัตโนมัติของฉันนั่นแหละ แต่ก็ไม่ทราบนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำยาล้างจานของญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นสูตรอ่อนโยนหรือเปล่านะคะ มันก็ไม่ได้ทำร้ายมือเราอะไรมากมายนะคะคุณพี่ มือดิฉันก็คือยังปกติดีอยู่นะคะ ไม่เป็นอะไรเลยนะไม่มีการลอกเลิกอะไรนะคะ อีกคอมเมนต์รู้สึกว่าจะเป็นห่วงดิฉันในการใช้มีดนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทำงานด้านอาหารมา 7-8 ปีแล้วนะคะ ไม่เคยมีดบาดมือเลยเขาบอกว่าดิฉันเป็นคนไทยดูใช้มีดไม่เป็นเลย
ค่ะ
เอาแล้วคนไทยอย่างดิฉันต้องใช้มีดให้มันเหมือนทุกคนเลยเหรอคะคุณพี่ <laughs> ความถนัดของแต่ละคนมันก็บ่เหมือนกันเด้อใช่ค่ะ
ใช่
คนส่วนใหญ่อาจจะใช้มีดเหมือนกันในทิศทางเดียวกันหมดนะคะ แต่ว่าฉันเป็นคนส่วนน้อยไงทำไมเราต้องเป็นเหมือนส่วนใหญ่กันทั้งหมดนะเราก็เป็นตัวของเราเองนะคะ ผักใบเขียวเนี่ยมันจะทำให้โอเบนโตะข้าวกล่องของเราเนี่ยน่าทานนะคะ ทุกคนก็ลองหาผักอะไรเขียวๆมาตกแต่งประดับข้าวกล่องของท่านดูนะคะ มันจะทำให้แลดูน่าทานนะคะสีของอาหารมันจะเพิ่มอรรถรสในการทานนะคะ
สี
ทุกคนเหลืองมีเขียวมีแดงมีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
มี
มันจะทำให้อาหารแลดูน่าอร่อยมากขึ้นที่หลงเหลือในกระทะนะคะ
ซอส
เราก็จะเอามาราดบนไก่แบบนี้ แล้วก็โรยงาหลากสีลงไปนะคะดิฉันน่ะรักมากเลย love มากนะคะ งาสีตัวนี้มาค่ะป้าป้าเล่นเกมจับผิดกันค่ะข้าวกล่องไม่เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวง บอกไปแล้วนะสูตรซอสเทริยากิก็เอาไปทำตามกันได้นะคะ